สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูหน้างานนะครับ เป็นโครงการที่ห้านะครับ เป็นคอนโดขนาด สี่สิบสอง ตารางเมตร อยู่ใกล้เดอะไนน์พระรามเก้านะครับ วันนี้เราจะมาดูพามาดูงานสีกันนะครับ ซึ่งเราจะพามาดูว่าช่างทำไปถึงไหนแล้วนะครับ จากที่ดูนะครับ เราจะทาสีรองพื้นไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วก็จะทาสีทับหน้าอีกหนึ่งรอบ ประตูตรงนี้นะครับ เป็นประตูขนาด เก้าสิบคูณสอง เมตรนะครับ เดี๋ยวรอเก็บสี แล้วก็ตรงนี้คิ้วนะครับ คิ้วกระเบื้อง ช่างก็ปูรอไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้กระเบื้องที่ธีมเดียวกับของห้องนะครับ ตรงนี้ซิงค์ที่เราก่อเอาไว้จะมีบานพับคู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลิ้นชักสาม แล้วก็บานพับคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งให้สะดวกกับผู้ใช้จริงๆนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นโซนของ ห้อง นอนนะครับ และก็ห้องน้ำนะครับ ก็ตรงนี้รอเก็บสีวงกบเพิ่มนะครับ ก็จะมีรอยที่ยังเก็บสีอยู่นะครับ ตรงนี้รอยโป๊ ครับผม ก็ห้องน้ำเราปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือติดกระจก แล้วก็ทาสีวงกบทาสีประตูใหม่ พื้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ตัวฟอร์เดนเนี่ยนะครับ เราออกแบบมาพิเศษนะครับ ที่จะให้น้ำไหล ออกมาได้อย่างดีขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่เดินไฟรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตั้งตัวเครื่องทำน้ำอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ช่างก็ จะ ทำเป็นวงกบรอไว้เพื่อที่จะติดเครื่องดูดอากาศตรงนี้นะครับ เรามีไฟ indirect นะครับ ไว้ส่องตัวกระจกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ส่องกระจกเนี่ย ถ้าไฟอยู่บนหัวทำให้หน้ามืดนะครับ เราก็เลยทำไฟ indirect ไว้ให้ แล้วก็มีตัวที่ครอบกันน้ำไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ก็พามาดูในห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนก็เหลือทาสีตัว ประตูนะครับ ตรงนี้ที่จะต้องทาสีเพิ่ม ส่วนตรงนี้เองก็จะติดตาข่ายกันนกไว้ให้แล้วนะครับ ตาข่ายกันนกที่ทำไว้ให้จะเป็นสีออกใสขาวนะครับ ทำให้ดูสะอาดตานะครับ มองออกไปข้างนอกจะไม่รู้ว่าเป็นตาข่ายเท่าไหร่นะครับ กลับมาดูในห้องกันนะครับ ไฟที่เราใช้จะเป็นไฟ warm white เพื่อให้เข้ากับสีห้องนะครับ เวลานอนเนี่ยกลางคืนห้องนอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสว่างมากนักนะครับ จะเป็นสี warm white เพื่อที่จะให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้ามาดูห้องนั่งเล่นกันต่อนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า บานกระจกตัวนี้นะครับ ขอบอลูมิเนียมเนี่ยเราติดเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อที่ให้ตัดกับตัวผนังสีขาวนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ